ปลูกไว้หลายก็บ่ได้เฮ็ดหลายนกจิก
นกก็กิน เนี่ยอันสามสองต้นนี่สูงกว่าหมู่ต้นใหญ่คักเนาะ
ต้นใหญ่จ้ะ
พูดไหม
ต้นนี้
อัน เกสรก็แพงแพง ขีดละไอ้2,500ที่เพิ่นว่า <laughs> เกสรเอามาผสมขีดละ2,500พะนะพี่น้อง ปลูกก็อยู่บ่ได้กินดอกซื้อเอาซื้อเพิ่นเอาดีกว่า ดูแลยากครับ พู้นน่ะ มีปีละเที่ยไหม
เฮ็ดอยู่สวนสิได้กินทุกพัน
ไปครับมาเบิ่งสวนทางพี่
บ่ฮอด บ่ฮอด
ฟังซะนี่เอาหม้องนี้เพิ่นก็ตัดแล้วต้นนี้ ตัดแล้ว พุ่นครับแม่นเบิดเลยครับพุ่นน่ะ สุดลูกหูลูกตาครับ ไป สวนสุขใจอินทผลัม ผู้ใดสนใจก็มาเด้ออยู่บ้านโนนตะค้อครับนี่ บ้านโนนค้ออำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทางนี้แดน
ทางนี้สะพานไปบ่ได้ค่ะ
ห่วย
สะพานขาด
สะพานขาด
ทางนี้เข้าไปนี่
เบิ่งทางพี่ครับ
คนน่ะกินเมลอนนี่จักบาท
เบิ่งเมลอนเด้อ
พันขายพร้อม
นี่ครับเบี้ยมันน่ะ พันธุ์อินทผลัมครับนี่ต้นน้อยมันนี่ต้นละจักบาทบุเนี่ย
ต้นละ3,000ค่ะ
ต้นละ3,000ครับนี่3,000เด้อผู้ใดสนใจ เอาไปปลูกได้ปีหนึ่งนี่เป็นหน่วยเลยเนาะ สวนสุขใจ ต้นบักอัน
ไปเมลอนค่ะ
ต้นหมากอันนี้ต้นเอียงก็ต้นบักไอ้ ต้นบักขามป้อม
ค่ะมะขามป้อมกำลังเป็นหน่วยค่ะ
ขามป้อมเต็มเลยครับกำลังเป็นหน่วย ครับเดี๋ยวไปเบิ่งต้นเมลอน
เอาอยู่ต้นใหญ่นี่เขาเจ้าเอา
อืม
แล้วเอาต้นน้อยมาลงให้พอดีเลยค่ะเนี่ย เปลี่ยนพันธุ์ค่ะเปลี่ยนพันธุ์ ทางเลยค่ะเด้อ
ต้นเมลอนติ
เมลอน นอกนั้นมัน
ป๊าดสวนเมลอนนี่พี่น้อง
เมลอนค่ะเมลอนเมลอนสวนสุขใจนี่แหละค่ะ
สุก เมลอนสวนสุขใจพุ่นนะ เต็มเลย
ไปไปทั้งนั้นเลยค่ะ
เป็นหน่วย เหลืองกันต้นนี่
ค่ะ กะสิบ่ทันได้กินได้
นะครับต้นเมลอนนะ
พ่อเปิดสวนค่ะ ได้ค่ะ ไปเลยค่ะเข้าไปเลย
เต็มอันเนี้ยกำลังเริ่มสุกกำลังเป็นหน่วย
ค่ะสิ ตัดขายพร้อมเปิดสวนแล้วค่ะ
เอา มันเป็นต้นละหน่วยหนึ่งตินี่
มันเป็นต้นละหลายหน่วยอยู่แต่เอาออกค่ะ เอาออกว่าให้เป็นหลายคันเป็นหลายมันบ่สมบูรณ์
ครับ แปลงนี่เหลืองแล้วครับนี่ เหลืองแล้วสุก
มันมีหลายพันธุ์
หลายพันครับ อันนี้บ้านนี่สุกครับนี่เดี๋ยวพาชม สวนเมลอนครับพี่น้อง พูดนะต้นใหญ่ๆได้ครับนี่ ใหญ่ๆเหลืองๆเลยครับ นี่นั่นครับเป็นปลูกไว้ แม่นเบิดได้ครับนี่เป็นเต็มเลยครับอยู่ใน ไอ้เอียงเขาเอิ้นเอียงอะโดม <laughs> ครับ ต้นไม้ใหญ่ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับบ่ได้รดน้ำมั้งนี่ดินเปียกครับ นี่เดี๋ยวออกมาตั้งปีครับพี่น้อง เต็มเลยครับ เหลืองงาม ผู้ใดอยากเที่ยวมาชมก็มาได้เด้อครับพี่น้อง สวนสุขใจอินทผลัมครับอันนี้ก็ เมลอน เมลอน อินไอ้มาเมลอนสุขใจครับ กำลังเริ่มสุก โอ้แดดแดดฮ้อน
ฮ้อนค่ะนี่ฮ้อนมาเขา
โอ้ ของหน้าของหลัง
เขามองเบิ้งมองนี้บ่ค่ะ
อันนี้ว่าเขาดอกเนี่ย
มันเป็นน้อยอยู่มันทันเบิ่งค่ะ
ต้นน้อยเนาะ ไปทั้งผีเฮา อันนี้เพิ่นตัดขายแล้วนี่ ตัดขายออกแล้วครับนี่ นี่หมู่หนึ่ง ครับสวนกว้างขวางครับกว้างใหญ่ครับ หลายหลาย เดี๋ยวพาเบิ่งต้นแรกครับนี่ต้นอยู่ ติดถนนครับนี่ ต้นทั้งนานี่ครับ ดกเต็มเลยครับ นะหลายแฮง นี่ครับสวนสุขใจครับนี่ สวนสุขใจอินทผลัมครับ นี่ครับนี่ครับ เต็มเลย อ้อมต้นเลย ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณ ที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง